ขอถวายอภิวาท แทบเบื้องบาทพระจักรี ปกเกล้าประชาชี ล้วนภักดีอย่างมั่นคง ทรงส่งเสริมและรักษา ต่อยอดมาจากปิตุรงค์ เทิดไทยให้ดำรง ยังยืนยงตลอดกาล 28 กรกฎาคม ราชชื่นชมเป็นสุขสาร ไทยนบ คำรบการ พระผ่านฟ้า ผาสุกฤดี ขอทรงสิริสวัสดิ์ ภูลพิพัฒน์ เกษมศรี ร่มเย็นทั่วปัตภี คุ้มไทยนี้ตราบนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณ ประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต